ครับ สวัสดีครับ วันนี้ <coughs> ได้มีโอกาสไปเช่าพระพุทโธ หลังเรือพิมพ์เล็กมา4องค์ ก็มี พี่ๆน้องๆในเพจ อยากจะทราบว่าผมดู พุทโธเรือเล็กยังไง จริงๆพุทโธเรือเล็กเนี่ย ตั้งแต่ผมเล่นมา เคยเจอปลอมนะครับ เคยเจอ ของปลอมเนี่ยจะเหมือนหมดทุกอย่างครับ พิมพ์ทรงอะไรเหมือนหมด แต่ว่าความคมชัด ขนาด ยังไม่ได้ ถ้าดูที่ความหนาหรือบางเนี่ยดูกันไม่ได้นะครับ เพราะว่าพระพุทโธ ทุกองค์เนี่ยจะมีความหนาความบางต่างกัน เพราะว่าเกิดจาก บางองค์อาจจะ ผสมมวลสาร เขาเรียกว่าปั้นก้อนมวลสารก่อนที่จะพิมพ์เนี่ย เยอะก็เลยทำให้หนา บางองค์ ปั้นก้อนมวลสารเข้าไปในบล็อกเนี่ยน้อยก็จะบาง อย่างเช่น ในองค์นี้ครับ องค์นี้ก็จะหนา องค์นี้ก็จะบางจะมีขนาด ไม่เท่ากัน นี่เห็นไหมครับ มีขนาดไม่เท่ากัน แต่ว่าเป็นของแท้ครับ พิมพ์ทรงใช่หมด แล้วก็สีจะดูจากสีคงยังไม่ได้นะครับ เพราะว่ามีหลายโทนสี เพราะว่า อาจจะโดนความร้อนไม่เท่ากัน สีอาจจะแตกต่างกันไป ที่ผมจะดูหลักๆเลยก็คือตอนแรกเลยถ้าผมหยิบพุทโธเรือเล็กขึ้นมา ผมจะดูที่ ปากก่อน ผมอยู่ที่ปากอันดับแรก ปาก ตรงไหนปากชัด ปาก ปากท่านจะเหมือน ถ้าพูดกันง่ายๆก็คือเหมือนคนโดนต่อต่อยครับ ปากจะ เหมือนโดนอะไรต่อยทุกอย่าง ปากมันจะบวมๆเบินๆหน่อยทั้งสองข้าง ทั้งข้างบนและข้างล่าง นะครับ คือจำพระพักตร์จำหน้าท่านไว้ให้ดีครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมจะดูที่ ซอกแขนจะมีจีวร เป็นริ้ว แขนทางด้านซ้ายมือของพระทางด้านขวามือของเราครับ ของใต้ซอก จะมีเป็นริ้วเห็นไหมครับ เป็นริ้ว ตรงจุดนี้ นี่ครับในซอกเนี่ยจะมีริ้วบางๆอยู่ ถ้าองค์ไหนติดชัดๆเนี่ยก็จะเห็นชัด เป็นเหมือนก้างปลาเนี่ย เนี่ยครับเห็นไหมครับเป็นเส้น แล้วมันจะมีเส้นบางๆอีก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมดูก็คือเม็ดบัว เม็ดบัวข้างล่าง เม็ดบัวข้างล่าง นับได้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22มันจะมีทั้งหมด22เม็ดแต่ผมจะดูเม็ดที่20กับ21เพราะเม็ดที่20กับ21เนี่ยจะติดกัน ลองสุดท้ายกับอันสุดท้าย ติดกันเห็นไหมครับ จะติดกัน เม็ดอื่นนี่จะห่างแต่เม็ด2เม็ดก่อนถึงเม็ดสุดท้ายเนี่ยจะติดกัน